วันนี้มารีวิวให้ชมนะครับ เป็นพื้นลักษณะแบบนี้ก็ สามารถที่จะใช้แบบม๊อพถูแห้งได้นะครับ ม๊อพถูแห้งก็มีข้อดีก็คือว่า 1 เวลาเราทำความสะอาดพื้นเราไม่ต้องกวาดพื้นก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีการกวาดพื้นก่อนเนี่ยมันทำให้ฝุ่นฟุ้งกระจายนะครับ จากอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่มีฝุ่นอยู่บนพื้นเราก็สามารถที่จะเอาม๊อพถูแห้งถูทำความสะอาดได้เลยนะครับ อันนี้ใช้ม๊อพถูแห้งขนาด 24 นิ้วอยู่นะครับ วิธีการใช้งานม๊อพถูแห้งก็ขั้นตอนไม่ยุ่งยากครับ ฉีดน้ำมันดูดฝุ่นลงไปในผ้านะครับ แล้วก็ขยี้ผ้าให้เข้ากันนะครับ เพื่อที่ให้น้ำมันกระจายไปทั่วผ้า หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะถูทำความสะอาดได้เลยนะครับ ฉีดน้ำมัน 1 ครั้งแล้วก็ถูทำความสะอาดไป 7 วันนะครับ หรือว่า 10 วันแล้วก็ถอดซักนะครับ ในขณะที่ใช้งานอยู่ก็ไม่ต้องฉีดน้ำมันเพิ่มนะครับ ก็ช่วยประหยัดน้ำมัน ในการทำความสะอาดพื้นนะครับ น้ำมันตอนนี้เป็นน้ำมันดูดฝุ่นนะครับ หรือว่าน้ำมันเช็ดฝุ่นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แอดมินไทเกอร์ครับ สวัสดีครับ